สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะมาแล้วนะครับ Tower of God นะเวอร์ชันอังกฤษมาแล้ว เมื่อวานเวลาคาดเคลื่อนนะผมก็ยังว่าทำไมไม่มีภาษาอังกฤษวะอันนี้มาแล้วนะครับเปิดแต่ตี 5นะผมเนาะ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะแนะนำร้าน OTopUp นะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้อง OTopUp เท่านั้นนะจ๊ะ ก็มีเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดนะทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการท่านนะเติมเกมเติมถูกต้อง OTopUp มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ เขาบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ตอนแรกมันเลือกได้แต่ตอนนี้มันเลือกไม่ได้ไม่รู้นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ TOG9 นะฮะ แล้วเขาก็ว่ามันตอนแรกมันเข้ายากนะ คนแห่เล่นตึมเลย มาละมาละ ค่อยๆคลานมา กระดึบกระดึบนะฮะ นี่เห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะผม โอ้เมื่อวานคาดเคลื่อนผมก็นึกว่ามันให้ไปโหลดในวัน store นะฮะเพราะไม่มี global เลยนะ เดี๋ยวลิงก์นะทิ้งไว้ใต้ description เช่นเดิม ทั้ง iOS และ Android โค้ดไม่มีอะไรนะฮะ กด auto อย่างเดียวเลย ขอให้แหลกหน่วง หลุด bug แค่นั้นพอเนี่ย เดี๋ยวมาแจก tier list ด้วยนะใน stream เดี๋ยวไปแจก tier list ด้วย แจกในนี้เลยดีกว่าเนาะ พร้อมแจก tier list ในคลิปเลยนะครับผม ใครจะดูคลิปก็ เดี๋ยวไปหา tier list ก่อนนะฮะ ก็ถ้ารีได้ก็รีอะเนาะถ้าขยันนะแต่ผมก็ขี้เกียจรีอะ เพราะคนไทยเล่นไปแป๊บเดียวก็เบื่อ แต่เกมนี้มันดีนะเป็นการ์ตูนชื่อดังด้วยมี co-op มี raid boss แต่เรื่อง guild war นี่ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องเปิดระบบกัน ยาวๆนะ ที่จัด โดนฟรีคิก แล้วดาบพระเอกดูดิแม่งโคตรโอ้โห ดาบเท่ๆมีก็ เอาอีโต้อะไรมาไม่รู้เนี่ย <coughs> ก็เล่นตามในเรื่องไปก่อน อ่ะก็ได้คนนี้มาเป็นพวกเราเนี่ยก็กดตรงนี้เช่นเดิม อ๋อเจอ นี่ฮะมันมีส skill อยู่นะฮะ แต่ skill ซ้ายมือล่างนี่คืออะไรไม่แน่ใจนะ เป็นเหมือนถ้าไม่ตาย นะงานแจ่มมากนะฮะ ก็ ต้องดูก่อนว่าถ้าจะรีหามันอยู่ช่วงไหนเนี่ยผมก็ จำไม่ได้เนาะพอเป็นภาษาอังกฤษมันก็น่าเล่นขึ้นเยอะ ตอนแรกเป็นเกาหลีก็เล่นได้เลยแต่ว่ากลัวคนไม่เล่นกับผมเนี่ย แต่เป็นโกบอลแล้วก็โอเคเนาะ เดี๋ยวผมหา tier list ก่อน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เนี่ยตอนนี้มีแค่นี้นะผม ตอนนี้มีแค่นี้ ตอนนี้มีแค่นี้ เห็นอยู่นะ นี่ฮะ tier list ที่จะต้องหานะผม tier S นี่ไม่รู้ใครนะแม่งจำหน้าตาไม่ได้เลย tier A ก็น่าจะใช้ได้ทุกตัวเลยครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็เอาไปใช้ประกอบกันเนาะ ว่าเหมาะ สมควรไหม <coughs> ก็ใครหา tier list ไม่เจอก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็กางให้ดูใน stream เนี่ยแหละเนาะ พอเนาะ แล้วก็ถ้าไม่เจอยังไงก็ไปดูใน stream ได้ครับอันนี้ก็ แจก tier list นะฮะถ้าใครดูคลิปก็จะเห็นแหละถ้าใครไม่ดูคลิปก็มาบ่นว่าไหน tier list ก็ ผมก็ไม่ตอบนะว่าผมรำคาญมากเลยเพราะว่า ชอบมีคนมาก่อกวนนะ <laughs> กางให้ดูแล้วนะถ้าใครดูคลิปก็จะเห็นนะใครไม่ดูคลิปก็ไม่เห็นนะ จะมาโทษผมก็ไม่ได้นะครับผม เพราะท่านไม่ได้ดูคลิปผมแล้วท่านจะเอาแต่ tier list ท่านก็ไปดูใน stream แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะแปะไว้ใน stream บ่อยมาก นี่ฮะผมชอบมากเลยฉากเนี้ยสู้กับไอ้ตัวเนี้ย บอสแม่งโคตรแจ่มนะดูดิ โคตรเท่ เนี่ยครับ มันเท่ตรงนี้แหละนะ น้ำลายย้อยใส่จังหาก บอสแม่งตาเหลือก ก็คิดดูเอาว่ากว่าจะรีได้ก็ คิดดูเอาแล้วกันนะ นานขนาดไหน นี่ไงนี่ไงไอตัวแบกกระเป๋านี่ไง เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วนี่เห็นไหม นี่ตัวแบกกระเป๋าแล้วก็ TRS บนสุดใครไม่ทราบนะพี่เอกเหรอ หน้าตามองไม่เห็นว่ะแต่ไอแบกกระเป๋าเห็นแล้ว อยู่ TRS เลยเหรอน่าจะเป็นพวกตัวฮิวเทพหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย ใครดูการ์ตูนมาก็เล่นเกมก็จะฟินแหละ อันนี้ราชาอะไรวะเนี่ยเหมือนเรื่องเคนชิโร่เลย นี่ skip ข้ามไปนะผม ก็จะตัดไปที่เมนูข้างหน้าเลยเนาะ นี่เป็น idle นะดูทรงเป็น idle ว่ะ เหมือนมีกล่อง challenge เนี่ยนะ อันนี้หอคอย รู้สึกเกรดมานานตอนข้างๆกรอบขึ้นถึงจะใช้ท่าไม่ตายได้นะเนี่ย ตายก่อน มันแนวไหนว่าต้องเปิดระบบยาวๆอะ challenge เหมือนมันให้ไต่หอคอยเรื่อยๆเลยว่ะ อันนี้เปิดกระชาแล้วนะ อันนี้เปิดกระชา น่าจะเป็นตัว เฮ้ยได้เหมือนกันหมดเลยว่ะ เฮ้ย ได้เหมือนกันหมดเลยว่ะ ตัวแจกนะฮะ ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ ทำไมมันต้องให้เรามาต่อยหอคอยอ๋อมันเป็น quest เป็น quest ซ้ายมือครับผม7 วัน ไกด์เหรอ เดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จแล้วเจอกัน stream นะตอนเช้า อ๋อเอาอันนี้ลงมา เยี่ยมมีตำแหน่งด้วย ใช่ไหม ถ้าลงตรงนี้คูณ 6,000 เพราะเราเป็นสายเดียวกับมัน เนี่ยสายเขียวอะ ไม่รู้สายอะไรนะที่มันมีเขียวๆตรงเนี้ย อันนี้ auto ก็ได้ อยู่นี่ดีกว่า ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่พอ auto มันให้อยู่ตรงเนี้ย New Story Challenge ทีม เอาแล้วที่เราสู้อยู่ตรงนี้คืออะไรวะ แจกของขวัญ อะไร5อัน อ๋อแจกแค่นี้เอง มีแจกตัวสัตว์ผู้หญิงให้1คนนะผม ไม่รู้ใคร ก็น่าจะเก่งนะมั้ง เฮ้ย Go now อัพเกียร์ อ๋อ Info อัปเกรด 5 ครั้ง แฟนเซนคืออะไรวะ 2 3 4 5อ๋อมีโอกาสแตกด้วย ไม่มีวะนี่ ยังงงๆกับไอ้นี่อยู่อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะนี่ทำ quest ก่อน โอเค ก็ได้อันนี้ไป5อัน อันนี้ quest 2 1-4 ไป ก็ไม่ยากนะ เล่นตาม quest แนะนำก่อนจะมีประโยชน์มากเลยนะผม มันจะยากตรงที่ว่าเราจะหาตัวละครได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะ อ้าวมันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยลุกขึ้นมาเด ลูกพี่ลุกขึ้นมานะฮะ โอ้โหคิดดูแล้วกันถ้าจะ ตั้งชื่อเหรอ ให้ทำอะไรวะ ถ้าจะรีไอดีแม่งโคตรโคตรนานน่ะ จัดทีม auto เลย จัด auto ไปเลย ถ้ายืนตรงนี้ 7,000 ไม่ใช่นี่หว่า นี่มันคือชื่อตัวละครพระเอกนี่หว่าไอวีน ไม่เกี่ยวเลย <laughs> กูนาว โอเค ก็เล่นไม่ยากนะ ก็เล่นง่ายอยู่นะผมไม่ได้ยาก ค่อยไปแปล skill ไอตัวที่แจกมาก็โอเคนะ ดูมันก็ใช้ท่าไม่ตายดีอยู่นะ ดูดิ มันจะต้องดูหลังๆนะครับแรกๆไม่ค่อยยากหรอก ประมาณนี้ละกันเซิร์ฟ global นะฮะ ก็บางคนก็รีนะฮะรี ID ขาย ใครขี้เกียจรีก็ไปดู ID แล้วกันนะว่ามีขายไหม ตอนนี้เท่าไหร่ยังไงเนาะ ว่ามันน่าจะแพงเหมือนกันแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนละจ้า global มาแล้วก็มาเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใน stream สวัสดีครับผม